พื้นที่ตรงกลางที่มันโดนต้นจันผาล้อมไว้เนี่ยมัน เป็นหลุม แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ คลิปนี้ไปดูที่เจดีย์จันผาอยู่ที่เทือกเขาอู่ทองเขารางกะบิดเหมือนกัน คือมันเจอพื้นที่ที่ มันเหมือนกับมีการปลูกต้นจันผาล้อมมันนะครับ แล้วตรงกลางมันเหมือนมีร่องรอยของหินเจดีย์โบราณอยู่ แต่ว่าต้นจันผาเนี่ย มันเป็นต้นที่กว่าจะขึ้นได้มันใช้เวลาเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีคนเพิ่งมาปลูกแน่ๆ มันเหมือนกับมีการปลูกต้นจันผาล้อมพระเจดีย์มาแล้วตั้งแต่ในสมัยโบราณ ไม่รู้ว่าเก่าแค่ไหน ทำไมถึงปลูกต้นจันผาในละแวกนี้ ซึ่งในละแวกนี้คนก็เล่ากันว่าเป็นเมืองลับแลด้วยนะ อันนี้ถ่ายทางที่มันจะขึ้น ต่อไป ที่ยอดเขาที่เขามาวัดระดับความสูงนะครับ วัดความสูงได้ 226 เนาะ ที่ลูกนี้แล้วก็ เจดีย์หมายเลข2ได้ 220 เพราะฉะนั้นเขารางกะบิดทั้งเจดีย์หมายเลข1กับ2เนี่ยถือว่าสูง ตรงนี้เป็นยอดเขาอีกจุดหนึ่งนะครับ เดินเลย จากเจดีย์หมายเลข1มา เป็น เหมือนกับลานที่อยู่บนยอดเขานะครับ สูงเหมือนกัน แล้วก็ปัจจุบันมีต้นจันผาขึ้นเต็มเลย มีอยู่หลายต้น ก็เลยเรียกกันว่าจันผา9ต้น เดี๋ยวเข้าไปดู พื้นที่ตรงกลางที่มันโดนต้นจันผาล้อมไว้เนี่ยมัน เป็นหลุม ที่มันเกิดจากการขุดรื้อนะครับ หาของมีค่า แล้วก็เคยมีหินที่มันเอามาก่อซ้อนเทินกัน เข้าใจว่าเป็นศาสนสถานเก่าหรือว่าเป็นเจดีย์องค์หนึ่ง แต่ว่ามันโดนรื้อออกไปหมดแล้วนะครับ ก็เศษหินที่เราเห็นกระจัดกระจายอยู่รอบๆเนี่ยแหละนะครับ เป็นเศษหินที่ถูกขนมาแล้วก็เคยเอามาใช้ก่อเป็นเจดีย์ ใครเอาต้นจันผามาปลูกนะครับ
ขึ้นเองครับเพราะต้นพวกนี้เราเห็นเล็กขนาดนี้นะเป็น100
แปลกดี
ปีนะครับ100 ถึง 200 ปี ที่ขึ้นเองแล้วก็มีลักษณะขึ้นกัน ล้อมรอบนะครับก็คาดว่าถ้ามีปลูกก็น่าจะเป็นคนในยุคก่อนๆปลูกนะครับเพราะว่าต้นหนึ่งเป็นร้อยๆปี เพราะพวกนี้โตช้า
เนี่ยนะครับ ถ้าจะปลูกก็คงจะเป็นคนโบราณนะเนาะที่มาปลูกเอาไว้ ตรงนี้เป็นเนินอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ พบหินที่มีคนขนเอามาเพื่อที่จะก่อเป็นเจดีย์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงพื้นเนี่ยมันกระจายออกมา แล้วก็ ตรงกลาง มีร่องรอยการขุดหาของมีค่า นะครับ เป็นหลุม อยู่ตรงนี้ เข้าใจว่าเมื่อก่อนตรงนี้ก็อาจจะเป็นเจดีย์องค์หนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเจดีย์จันผาเก้าต้นเมื่อกี้
ตรงนี้เจดีย์ดงพุทธครับเรียกพุทธผา
ต้นไหนครับต้นครุฑ
นี่ครับ ต้นพุทธขายต้นคอยเนาะ พุทธผาเนี่ยสมัยก่อนเขาจะใช้ไม้พวกนี้ไปแกะทำเป็นพระเป็นตุ๊กตาเป็นอะไรกันนะครับเขาจะใช้ต้นใหญ่ๆหน่อย
เหมือนกับเขาลูกนี้ ยอดเนินลูกนี้มันเป็นเนินที่มีแต่ต้นครุฑเต็มไปหมดเลย แปลกดีเหมือนกัน
เวลาเขาออกดอกมันก็จะ ขาวสวยหอม
ส่วนอันนี้เป็นต้นจันผาเหมือนกันนะครับต้นใหญ่ทีเดียว
แก่นพวกนี้เขาจะเอาไป ต้มน้ำกินก็ได้ช่วยบำรุงหัวใจ
แก่นของต้นจันผาเรียกว่าแก่นจันแดงบำรุงหัวใจ
ไปต้มดื่มน้ำบำรุงหัวใจหรือพวกนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำยาอุทัยอ่ะ เนี่ยเรียกว่าแก่นจันแดงเข้าตัวยาเครื่องยาหม้อต้มนะยาตำรับอะไรพวกนี้
ที่เราหยิบมานั่นน่ะคือมันตายล้มแล้วนะครับก็เลยหยิบมาให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดไปโค่นต้นมาเนี่ย ต้นเขามีอายุเป็นร้อยปี
อันนี้ว่าน30นะครับเป็นสมุนไพร ผู้หญิงดีมากเลย นะครับผู้ชายถ้าใช้เอาไปต้มดื่มนี่ก็จะช่วยบำรุงเรื่องปอด ผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติมาแล้วปวดหลังปวดเอวหรือตกฤดู ขาวอะไรพวกนี้ช่วยได้ครับ
ทางทิศตะวันออกมันจะเจอเจดีย์เยอะ แต่ว่าทางทิศตะวันตกที่อยู่ทางซ้ายมือของเราเนี่ย สำรวจแล้วก็ไม่ค่อยเจอเจดีย์เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นไปได้ว่า คนโบราณเนี่ยเขา จะสร้างเจดีย์ทางทิศตะวันออกของเทือกเขาแล้วก็หันหน้า ไปทางชุมชนที่เขาอยู่ ซึ่งก็หันไปทางทิศตะวันออกเหมือนกัน อย่างข้างหน้าเรานี่ก็เป็น ถ้าเทียบกับเมื่อกี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นทิศตะวันตก เนี่ยข้างหน้าที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีเจดีย์อยู่ในละแวกนี้
ด้านหลัง ปู่ฤาษีองค์ใหญ่ก็ไม่มี เพราะอยู่หลังเขาเทือกนี้ ไม่มี
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเรียกว่าหลังเขา ส่วนตรงที่เราไปอยู่ตรงหมายเลข1หมายเลข2เมื่อก่อนน่าจะเรียกว่าหน้าเขา มีสมุนไพร ของที่นี่นะครับ เขาเก็บมาทำก็คือเป็น สมุนไพรกำลังวัวเฉลิม ที่มาของชื่อเนี่ยคือ ตามวัวขึ้นไปแล้วปรากฏว่าวัวเนี่ยมันกิน มันไม่ยอมกินหญ้าข้างล่างนะมันขึ้นไปหา สมุนไพรข้างบนกิน ก็เลยรู้ว่าอ๋อแสดงว่ามันเป็นสมุนไพรก็เลยลองเอามาต้มน้ำนะครับ แล้วต่อมาก็เลยได้เป็นชื่อ นี่นะครับถ้าเป็นน้ำ ต้มออกมามันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ อันนี้จะให้ดูหินควอตที่เราเห็นข้างบนนะครับ บางก้อนเนี่ยมันจะมีผลึก คือตกผลึกมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ก็เลยเรียกว่าหินเขี้ยวหนุมาน ก้อนนี้ก็จะ ใหญ่หน่อย